สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของเครื่องตัดหญ้า โซนแถวบ้านผมเนี่ยทำไมเขาถึงเอาเครื่อง สองจังหวะ สี่ตระกูลสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ทำไมเขาถึงชอบเล่นรุ่นนี้กัน เพราะว่ามันหาอะไหล่ง่ายครับ เรื่องของอะไหล่เนี่ย มีแทบทุกชิ้น มีแทบทุกร้านด้วย ราคาก็ถูก ใช้งานอัตราเร่งก็ดี แรงจัดด้วยรอบจัดด้วย ราคาอะไหล่ก็ไม่แพง ชิ้นส่วนของอะไหล่ก็ไม่เยอะ มันก็เลยเป็นที่นิยม สำหรับ เครื่องสี่หนึ่งหนึ่ง วันนี้ก็ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับแพ็คคู่ เป็นรุ่นที่ยอดนิยม การบำรุงรักษาก็ไม่มีอะไรเยอะ บำรุงรักษาก็จะมี พวกหัวเกียร์คอยอัดจระบีอยู่ตลอด หนึ่งจุด จุดที่สอง ในเรื่องของสองทีนั่นแหละก็มีแค่นี้เอง ส่วนตรงอื่นก็ไม่ แทบจะไม่มี ก็เลยเป็นรุ่นยอดฮิตของทางบ้านของผมเนาะ ว่างานง่าย ใครที่หาซื้อ เครื่องตัดหญ้ากำลังจะเล่นเครื่องตัดหญ้าอยู่ก็แนะนำเลยนะครับตระกูลสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ได้หมดครับ เครื่องมันแรงครับรอบมันจัด แล้วอะไรเนี่ยมันหาง่ายด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ความชอบของตัวเองด้วยนะว่าชอบเล่นรุ่นไหนก็จัดไปตามความชอบ เออ และอีกอย่างดูในเรื่องของอะไรไม่ใช่ว่าคุณชอบสี่หนึ่งหนึ่ง แต่อะไรหายากอย่างเงี้ยแถวบ้านคุณเขาไม่เล่นกัน เขาเล่นน้อยอะไรแทบไม่มีอย่างเงี้ยก็อย่าไปเอา ไปหารุ่นที่มันอะไรง่ายๆอ่ะเนาะ บางคนว่าเอ้าทำไม ถามหาอะไรแล้ว เครื่องใหม่ๆทำไมถึงถามหาอะไรแล้ว ทุกอย่างนะครับ อะไรมันต้องมีสำรองไว้นะ ไม่ว่าจะเครื่องตัดหญ้านะครับ รถก็เหมือนกันเออ ถ้ามันมีอะไรสต็อกไว้เนี่ยทำอะไรมันก็ง่ายเวลามันพังมาเนี่ย ไม่ใช่มันจะพังวันนี้หรอกเนาะ เออ เวลาเราเอาไปทำงานเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่งอะเนาะ พอเราไปซื้อเนี่ยให้มันได้เลยไม่ใช่ว่าไปซื้อแล้วต้องรอวันสองวัน สั่งในแอปมาหรือให้ร้านสั่งให้สองสามวันกว่าจะได้อย่างเงี้ย มันไม่เท่ากับเราไปซื้อมาแล้วได้เลยนะเพื่อนๆนะ อารมณ์มันคนละ feel นะคนที่แบบมันเร่งใส่งานเนี่ย จะทำงานให้มันเสร็จเนี่ย เครื่องพัง ไปหาอะไรอู่ต้องรอสองวันชิบหายแล้วทีเนี้ย ทำไงล่ะ ต้องรอ <laughs> ต้องรอต้องพักงานก็ต้องหยุดแล้วทีเนี้ยทำไม่ได้แล้วเครื่องพัง เออ มันไม่เหมือนกับ มันพังปุ๊บเราไปซื้อมามันได้เราก็ซ่อมแล้วก็ใช้งานต่อได้ทำงานต่อได้งานก็เดิน เราก็ได้ตังค์เร็วด้วย นะ งานเสร็จเร็วเราก็ได้ตังค์เร็วด้วย รถก็เหมือนกันเพื่อนๆนะ ฟิลประมาณนี้ ถึงแม้ว่าเครื่องมันจะทนก็จริงนะครับ มันทนก็ทนนะ บางคนนะเข้าใจว่าเครื่องทนมันไม่พังง่ายหรอกว่าสัน พังมาเดี๋ยวทีนี้คิดถึงตอนมันพังมาเด เหตุอุบัติเหตุเดเหตุที่เราไม่คาดคิด เดเราต้องคิดถึงจุดนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นผมนะรุ่นไหนที่มีอะไรนะ มัน รุ่นที่มันมีอะไรเยอะใช่ว่ามันจะพังบ่อยพังเร็วนะมันเพื่อนนะ เออ ใช่ว่ามันจะใช้ไปแล้วสองนาทีสามนาทีหนึ่งชั่วโมงพังปุ๊บไม่ใช่นะ มันสะดวกสบายกว่ากันเวลาเรา service เนาะ อันนี้ก็ตัดหญ้าสวนยาง รับจ้าง การประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะ มันปรับได้ครับจะให้กินน้ำมันมากกินน้ำมันน้อยกินน้ำมันปานกลาง แล้วแต่คนชอบ ดู มันไม่ได้กินจนแบบโอ้ สตาร์ทสิบนาทีหมดแล้วอย่างเงี้ยน้ำมันเต็มถังตัดไม่ถึงสิบห้านาทีหมดแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น เราก็ปรับตั้งได้ครับแล้วแต่ความชอบจะให้มันกินน้ำมันหนา เกินไปมันก็ เปลืองน้ำมัน จะให้มันกินน้ำมันบางเกินไปอยากบางคน อยากให้มันประหยัดน้ำมันปรับน้ำมันให้มันบางเกินไปทีนี้มันแพ้เครื่องนะครับ ยิ่งมันบางเนี่ยความร้อนมันจะ ยิ่งสูง การสะสมความร้อนมันจะยิ่งสูงเครื่องจะยิ่งพังเร็ว เนาะ ประมาณนี้ ราคาก็ถูกๆเครื่องพวกนี้ ราคา พันกว่าก็มีนะครับสองพันกว่าก็มีมันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยราคาเกือบหมื่น เออ มันมีคลิปหนึ่งที่ผมลงไป ผมพูดว่าราคาแปะหมื่น ราคาแปดหมื่นนะครับ มีพวกหูหนวกบ้าง หูตึงบ้าง มาดูคลิป หูไม่ดีบ้าง มาดูคลิป บอกว่าผมพูดว่าราคาแปดหมื่น เครื่องตัดหญ้าที่ไหนล่ะ มันจะราคาแปดหมื่น โอ้ ถ้าเครื่องตัดหญ้าราคาแปดหมื่น ไปซื้อเอาหางตัดหญ้าใส่รถไถไม่ดีกว่าหรอ เออ ถ้าจะขนาดนั้น หรือว่าเอาเงินแปดหมื่นไปลงทุนอันอื่นไม่ดีกว่าหรอ เออ ฟังยังไม่ชัด ฟังรอบเดียวหูตัวเองไม่ดี มาคอมเมนต์รีบจัดนะครับ กลัวไม่ได้คอมเมนต์